ยินดีต้อนรับครับนี่คือรายการ ChickenGamie เรื่องราวดีๆและสาระน่ารู้กับอูลูรู ในประเทศออสเตรเลียนั้น มีก้อนหินประหลาดอยู่มันมีชื่อว่าอูลูรูเป็นก้อนหินสีแดงเพลิงด้านบนแบนราบที่ว่าแปลกนั้นก็คือมันเปลี่ยนสีได้นั่นเองด้วยความเป็นสถานที่เก่าแก่มีนักท่องเที่ยวมาชมมากมายทำให้ที่นี่ก็มีเรื่องเล่าตามมาด้วย ตำนานจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันครับก่อนอื่นมาทำความรู้จักอูลูรูกันให้มากขึ้นกว่านี้ก่อน อูลูรูเป็นหินสีแดงเพลิงขนาดใหญ่กลางทะเลทรายทางตอนกลางของออสเตรเลีย หรือเรียกอีกอย่างได้ว่าหินแอร์อูลูรูนั้นคือโขดหินที่ตั้งอยู่ในตอนกลางของประเทศออสเตรเลียครับเป็นโขดหินขนาดใหญ่ที่โผล่ออกมาจากพื้นดินโดดๆมองเห็นได้ชัดเจนเพราะทั้งบริเวณเป็นที่ราบโขดหินมีความสูงที่ สามร้อยสี่สิบแปด เมตรเส้นรอบวงที่ฐานวัดได้ ห้า กิโลเมตรแต่ว่ากันว่าภาพที่เห็นก็คือส่วนยอดของโขดหินเท่านั้นเพราะยังมีส่วนที่จมลึกลงไปใต้ดินอีกกว่า สอง กิโลเมตรและเชื่อกันว่าก้อนหินนี้เคยจมอยู่ใต้ทะเลมาก่อนซึ่งจัดได้ว่าเป็นโขดหินที่ใหญ่ที่สุดในโลก ลักษณะของอูลูรูนั้นเป็นหินทรายสีแดงเป็นหินอาโคสมีแร่ฟันม้าเป็นส่วนประกอบลักษณะที่แปลกและโดดเด่นของหินก็คือสีสันของหินนี้มันเปลี่ยนแปลงไปตามเวลาซึ่งในแต่ละช่วงมีสีแตกต่างกันใครที่เดินทางผ่านมาจะต้องทึ่งและร้องว้าวเมื่อเห็นก้อนหินที่มีทรงเกลี้ยงๆโล่งๆกลับเปลี่ยนสีขึ้นมาโดยพลันในตอนกลางวันแสงอาทิตย์เจิดจ้าทำให้มันมีสีแดงแต่พอตกเย็นสีสันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันที อูลูรูนั้นจึงเป็นสถานที่ที่ไม่ว่าจะเป็นช่วงอาทิตย์ขึ้นหรือตกสีสันของหินก็มีชีวิตชีวาและที่นี่ยังมีเรื่องเล่าเก่าแก่ของชาวอบอริจินอีกด้วยครับ มาฟังตำนานความเชื่อของชาวอบอริจินกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตำนานของชาวอบอริจินกล่าวไว้ว่าโขดหินอูลูรูเป็นภูมิประเทศเส้นทางแห่งความฝันบรรพบุรุษสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยจูคูป้าหรือยุคแห่งช่วงฝันซึ่งเป็นช่วงเวลาเปลี่ยนแปลงพื้นพิภพโลกโลกกำลังก่อตัวเป็นรูปร่างในยุคนั้นบริเวณแถบโขดหินอูลูรูมีสัตว์อสูรที่มีลักษณะคล้ายมนุษย์ปกครองอยู่นั่นคือเผ่ามนุษย์ครึ่งกระต่ายครึ่งจิงโจ้จะขอเรียกพวกนี้ว่าแคนการู พวกมันมีหูยาวเหมือนกระต่ายแต่มีรูปร่างล่ำสันเหมือนจิงโจ้ยืนสองขาเหมือนมนุษย์และมนุษย์งูคลาเป็ดไพทอนเป็นกลุ่มครึ่งงูหลามที่ยืนสองขาได้เหมือนมนุษย์เช่นกันแต่มีเกล็ดเป็นเงาเหมือนงูหลาม ครั้งหนึ่งพวกไพทอนถูกพวกมนุษย์งูพิษหรือสเน็กรุกรานซึ่งพวกมนุษย์สเน็กเป็นศัตรูจากแดนใต้และเป็นอสูรกายครึ่งคนครึ่งงูที่มีพิษเป็นอาวุธ ไพทอนมีพวกแคนการูเป็นพันธมิตร เมื่อไพทอนถูกรุกรานก็ได้ส่งคนมาช่วยเหลือ ครั้งหนึ่งเผ่าแคนการูนั้นได้เคยถูกพวกสเน็กรุกรานมาก่อน โดยพวกมันได้ปล่อยหมาป่าดิงโก้ออกมากัด แต่พวกแคนการูก็รอดมาได้ เพราะพวกจิงโจ้มีความสามารถพิเศษคือมีขาที่กระโดดได้ไกลและรวดเร็ว ครั้งนี้พวกจิงโจ้กลับมาล้างแค้น พวกจิงโจ้ล่อลวงพวกงูให้มารวมตัวกันและก็เข้าโอบล้อม และแล้วหัวหน้าเผ่าแคนการูเจ้าแม่บูลาลิ ก็ได้ทำการใช้มนต์เป่าพิษร้ายแห่งความตายและเชื้อโรคเข้าใส่พวกงู พวกงูทั้งหลายก็โดนคำสาปจนร่างแข็งเป็นก้อนหินกลายเป็นก้อนหินขนาดใหญ่ครับ และปัจจุบันนี้ชาวอบอริจินเชื่อว่าร่างของมนุษย์ครึ่งงูพิษถูกสาปให้กลายเป็นโขดหินอูลูรู และรอยน้ำไหลที่ด้านหนึ่งของหินเป็นรอยเลือด ส่วนรอยเท้าของแคนการูนั้นเหลือทิ้งไว้เป็นร่องรอย ครั้นเหตุการณ์หนีศัตรูจนมันได้กลายมาเป็นถ้ำทั้งหลายที่ฐานโขดหิน เมื่อก่อนนี้นักท่องเที่ยวสามารถปีนขึ้นสำรวจความยิ่งใหญ่ของหินได้ แต่ด้วยปัญหาสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยที่ยากต่อการควบคุม รวมถึงเหตุผลสำคัญด้านความเชื่อที่ว่าภูเขาลูกนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพของชาวพื้นเมืองเผ่าอานางู มีการร้องเรียนต่อรัฐโดยตลอดว่าปล่อยให้นักท่องเที่ยวปีนขึ้นมาเป็นการไม่เคารพธรรมเนียมชาวท้องถิ่น ทำให้ในเดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า อุทยานแห่งชาติอูลูรูคาตาทะจูทา เลยตัดสินใจประกาศห้ามปีนขึ้นเขาอูลูรูเป็นการถาวรนับแต่นั้น แต่อย่างไรก็ตามภูเขาหินสุดอัศจรรย์แห่งนี้ก็ยังเป็นที่นิยมจากนักท่องเที่ยวปีละนับแสนราย โดยช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบที่สุดนั้นก็คือช่วงพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกนั่นเองครับ ส่วนใครไม่ชอบคนเยอะหรือความวุ่นวาย การเลือกมาในเวลากลางวันก็สามารถที่จะทำได้ แต่ต้องเตรียมตัวให้พร้อมเพราะว่า เพราะตอนกลางวันแดดแรงๆอากาศร้อนได้ถึง สี่สิบ องศาครับไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สวัสดีครับ